ให้ทุกคนนั่งอย่างสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน เมื่อนั่งเข้าที่สบายสบายแล้ว ให้วางภารกิจทางกาย วาจา และใจ ให้ตั้งจิตอธิษฐานเข้าที่ศูนย์กลางกาย น้อมระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ คุณมารดาบิดา และบุญบารมีทั้งหลาย ที่เคยสั่งสมอบรมกันมา ให้มาช่วยประคับประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เกิดปัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรม พร้อมด้วยขอให้ช่วยปกป้อง ปกปักรักษา คุ้มครอง อย่าให้สัพพะอันตรายเข้ามากล้ำกลาย ขัดขวางการเจริญภาวนา และเมื่อตั้งใจอย่างมั่นคงดีแล้ว จึงค่อยหลับตาลงเบาๆ ในการเจริญภาวนาธรรม ให้กำหนดบริกรรมนิมิตเป็นดวงแก้วใส ขึ้นที่ปากช่องจมูก หญิงซ้าย ชายขวา พร้อมด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมาอรหัง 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 ประคองบริกรรมนิมิตไว้ ให้ใจมารวมกัน หยุดในการบริกรรมนิมิต ให้เลื่อนบริกรรมนิมิตไปหยุดตามฐานต่างๆ คือที่หัวตาด้านใน ที่กลางกักศีรษะ ที่เพดานปาก ที่ปากช่องลำคอ แล้วค่อยๆเลื่อนเครื่องหมายที่ใสสะอาดนั้น ไปหยุดที่ศูนย์กลางกายตรงสะดือ แล้วเลื่อนขึ้นมาตรงๆ มาหยุดอยู่ที่ฐานที่7 เหนือสะดือ2 นิ้ว ต่อไปก็หมดหน้าที่ของตาหรือร่างกายส่วนหนึ่งส่วนใด ให้เป็นหน้าที่ของใจ ให้รักษาอารมณ์สบายๆตลอดการนั่ง หากสามารถรักษาอารมณ์สบายได้ จะง่ายต่อการคำนวณวิชา ง่ายต่อการเข้ากลาง ง่ายต่อการเข้ากายในกาย ง่ายต่อการสั่งวิชา ให้จดใจนิ่งเข้าศูนย์กลางกาย จิตดิ่งเข้ากลางสุดละเอียด ใครที่เดินดวงได้ให้เดินดวง ใครที่ฟอกธาตุธรรมได้ก็ให้ฟอกธาตุธรรม เข้าที่สุดละเอียดที่สุดเท่าที่จะเข้าถึง วิธีใช้บุญ เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจเจริญสมาธิภาวนากันนะ เอาใจหยุดนิ่งๆ หรือทำความรู้สึกว่าอยู่ในกลางท้อง พร้อมกับนึกถึงบุญที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งมาถึงวันนี้ แม้เราจะจำไม่ได้ว่าในอดีตชาติที่ผ่านมาเราทำบุญอะไร แต่แค่เพียงเราจดใจแล้วก็นึกนิดเดียวว่าบุญที่เราทำผ่านมาในอดีต นับภพนับชาติไม่ถ้วน น้อยบ้าง ปานกลางบ้าง มากบ้าง พอเรานึกใจซึ่งเป็นธาตุสำเร็จอยู่แล้ว ก็จะไปเชื่อมกับกระแสทานแห่งบุญ มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 ใจเป็นธาตุสำเร็จ ถ้าเรานึกถึงใครบางคนที่ทำให้เราขุ่นมัว นึกถึงคำพูดเรื่องราว ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย และเหตุการณ์ก็ผ่านมานานแล้ว พอนึกก็จะมีอายตนะไปดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมา ทำให้เราขุ่นมัวได้ บุญก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรานึกถึงบ่อยๆ ซ้ำๆ แม้กาลเวลาผ่านมาเราจำไม่ได้ เพราะมันเป็นภาพในอดีตก็ตาม หรือปัจจุบันจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตาม มันก็จะไปเชื่อมกันกระทั่งมาถึงบุญล่าสุดที่เราทำผ่านไป ก็จะไปเชื่อมกันมารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่ในกลางท้องของเรา ดวงบุญและคุณสมบัติของบุญ ดวงบุญนี้จะกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วที่เจียระไนแล้ว ใสบริสุทธิ์เหมือนเพชรหรือยิ่งกว่านั้น จะใสๆแล้วก็สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านั้น แต่ว่าใสเย็นไม่แสบตา ไม่เคืองตา เหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แต่ว่ามันเย็นกว่านั้นนะ เย็นสบายไม่ใช่เย็นหนาวเยือกแต่มันเย็นสบาย ดวงบุญนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า เช่น ทำให้เรามีรูปสมบัติที่งดงาม แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีโรคน้อย อายุยืนยาว ทำให้เรามีโภคทรัพย์สมบัติ มีคุณสมบัติ มีความฉลาด มีความสามารถอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น บุญเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งมวลของชีวิต บางทีเราเรียนจบอย่างหนึ่ง จบแล้วก็ไม่ได้ใช้วิชาที่เรียนมา แต่กลับไปประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างก็เป็นเรื่องของบุญนั่นแหละ บางครั้งก็ได้มาอย่างง่ายๆ บางครั้งก็ต้องหนึ่งสมองสองมือเป็นต้น แต่ทุกอย่างมีบุญเป็นฉากหลังที่คอยเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานในการศึกษาเล่าเรียนปราศจากอุปสรรคต่างๆหรือมีอุปสรรคน้อยเป็นต้น บุญทำให้เราไปเกิดในสวรรค์ในเทวโลกมีทิพยสมบัติมากมายมีบริวารอันเป็นทิพย์เป็นต้น แล้วก็ยังส่งผลให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานไปสู่อายตนะนิพพานได้ทั้งหมดมีบุญเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราไปถึงตรงนั้น บุญคือสิ่งที่เราได้ทำมาไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาเป็นต้น จะมารวมอยู่เป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในกลางกาย ให้นึกถึงบุญนี้นึกเอาไว้เรื่อยๆบุญถึงจะสู้กับบาปอกุศลได้ บาปอกุศลก็จะส่งผลตรงกันข้ามให้เรามีอุปสรรคของชีวิต เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายทำให้ติดเป็นอุปนิสัยและให้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะหยุดใจเชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่7และเมื่อใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน การนึกถึงบุญบ่อยๆจะทำให้บาปไม่ได้ช่อง แล้วจะทำให้ใจเรามีปิติมีความสุขมีความเบิกบานมีความภาคภูมิใจในกาลเวลาที่ผ่านมาที่เราได้ใช้ทุกสิ่งที่เรามีอยู่นั้น เป็นไปเพื่อการสร้างบุญสร้างคุณงามความดีเช่นเดียวกับพระอริยเจ้าพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงอย่างสบายๆ ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรให้มีความรู้สึกว่ามีดวงบุญอยู่ในกลางท้องของเราที่เป็นดวงใสๆอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ อย่าไปเพ่งอย่าไปจ้องอย่าไปเค้นภาพเพราะจะทำให้เราเกิดความตึงเครียดที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อแล้วก็ไม่มีผลดีต่อการปฏิบัติ เรามีวัตถุประสงค์จะให้ใจไปหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายสบายที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ด้วยการเริ่มนึกถึงบุญเท่านั้นส่วนชัดหรือไม่ชัดนั้นเป็นเรื่องที่ใจเราละเอียดแค่ไหน หยุดนิ่งไปได้ในระดับไหนถ้าละเอียดมากมันก็จะเห็นชัดเจนขึ้นมาเอง ถ้าละเอียดปานกลางความชัดเจนก็จะหย่อนลงมา ละเอียดน้อยก็แค่มีความรู้สึกว่ามีอยู่ แต่ณจุดที่เราเริ่มต้นจากความคิดที่ว่ามีอยู่นี้ จะทำให้เข้าไปถึงมีจริงต่อไป ถ้าเราให้โอกาสตัวเราโดยนึกอย่างนี้บ่อยๆในทุกอิริยาบถนั่งนอนยืนเดินในทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าจะทำมาหากินครองเรือนหรือศึกษาเล่าเรียนก็ตามให้โอกาสตัวเราเองบ่อยๆในการนึกถึงบุญไม่ช้าใจก็จะละเอียดขึ้นเองดวงบุญก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็จะเห็นชัดแจ๋วแจ่มแจ้งขึ้นมาในกลางท้องกลางกายของเรา ซึ่งในตอนนั้นความรู้สึกว่ามีร่างกายมันหายไป แต่ความรู้สึกว่าอยู่ตรงกลางนั้นมีอยู่ สิ่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ทำซ้ำๆ ให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ยิ่งกว่าชีวิตของเรา หรืออย่างน้อยก็เสมอเหมือนชีวิตของเรา นึกซ้ำๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใจก็จะค่อยๆคุ้นกับศูนย์กลางกายฐานที่7 แล้วก็จะเคยชินในที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกไปอย่างสบายๆ อย่าลืมปรับเปลือกตา ท่านั่ง การผ่อนคลาย ทำความรู้สึกนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นี่คือวิธีการเดียวที่จะทำให้เราเห็นดวงบุญชัด แล้วใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว ไม่มีอะไรที่จะง่ายไปกว่านี้อีกแล้ว ที่จะทำให้เราสมหวัง สมปรารถนาในชีวิต และถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งที่ยากกว่านี้ที่เจอปัญหาและแรงกดดัน เรายังให้ความสำคัญทุ่มเทชีวิตจิตใจเพื่อการนั้น ทั้งที่ประโยชน์ที่ได้รับก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่าเท่าไหร่กับสิ่งที่เราสูญเสียไป เช่น เงินตรา เวลา และอารมณ์ เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุ้มค่าสมกับที่เสียเงินตรา เวลา อารมณ์ ไม่มีอะไรที่จะง่าย หรือดีที่สุดกว่าการทำใจหยุดนิ่งเฉยๆตรงนี้ หยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราสมหวังในชีวิต พบกับความพึงพอใจอันสูงสุด เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ของใจ อานุภาพของใจ ดวงปัญญา มหากรุณา ความรัก และปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา และเผ่าพันธุ์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เราหยุดใจนิ่ง นุ่ม เบา สบาย ผ่อนคลาย ตอนนี้เรากำลังนึกถึงดวงบุญ เราก็นึกไป แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง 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 เรื่อยไป เวลาที่เหลืออยู่นี้ เราก็ฝึกฝนกันไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะ บุญคือพลังงานอย่างหนึ่ง ซึ่งละเอียด ประณีต และทรงพลังอย่างยิ่ง เป็นเครื่องชำระล้างใจให้ใสสะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ห่างไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย น่าเสียดายที่คนทั่วไปมองไม่เห็นบุญ จนบางคนไม่เชื่อว่าบุญมีจริง แต่ผู้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมขั้นสูงแล้ว สามารถเห็นบุญและบาปได้ ดังที่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้กล่าวยืนยันไว้ว่า บุญบาปมีจริงๆ อยู่ในตัวของเรานี่เอง ดังนี้ บุญเป็นดวงใสๆติดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์ บาปเป็นดวงดำติดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์เช่นกัน แม้เรายังไม่เห็นบุญแต่เราก็สัมผัสกระแสบุญได้เช่น เวลาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา บุญจะหลั่งไหลมาสู่ใจเราทำให้เราสบายใจจิตใจผ่องใส ความรู้สึกเหล่านี้คืออาการของบุญซึ่งเปรียบได้กับกระแสไฟฟ้าที่มองไม่เห็นแต่เวลาเปิดสวิตช์ก็จะมีกระแสไฟเข้าไปทำให้เครื่องไฟฟ้าทำงานเกิดเป็นแสงสว่างในหลอดไฟความเย็นในตู้เย็นหรือความร้อนในเตารีดไฟฟ้าเป็นต้น เมื่อเราตรึกนึกถึงบุญดวงบุญจะผุดขึ้นมากลั่นตัวจนใสละเอียดแล้วตกศูนย์กลางกายมนุษย์ละเอียดดวงบุญขยายใหญ่โตขึ้นใสขึ้นกลั่นตัวจนใสละเอียดก็ตกพรึบสู่ศูนย์กลางกายกายทิพย์เป็นดวงกลมใสแจ่มกลั่นกายใจให้ใสสว่างมากขึ้นเร็วแรงจนตกศูนย์กลางกายละเอียดแต่ละกายเช่นนี้จนถึงที่สุดแห่งธรรม ก่อนที่จะจบการภาวนา ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายน้อมใจเข้าศูนย์กลางกาย นึกศูนย์กลางกายให้สะอาดให้สว่างให้บริสุทธิ์ กลั่นใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ น้อมใจของเราตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกาย อาราธนาบารมีของคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนี พร้อมทั้งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้มาประพฤติมาปฏิบัติน้อมเข้าไปในศูนย์กลางกายของเรา กลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ บุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนาเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ เปรียบเสมือนแก้วสารพัดนึก วันนี้เราได้มาสร้างบุญศักดิ์สิทธิ์สร้างแก้วสารพัดนึกให้เกิดขึ้นในจิตใจของตน เมื่อเรามีบุญศักดิ์สิทธิ์มีแก้วสารพัดนึกอยู่ในตัวเอง ต่อแต่นี้ไป เราจะได้ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งความปรารถนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลพร้อมกัน ข้าพเจ้า ขอน้อมบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วในวันนี้ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้คุณครูบาอาจารย์ คุณมารดาบิดาเจ้าที่นายทางเทวดาอารักษ์ศัตรูหมู่มาร ญาติพี่น้อง ท่านผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด รวมทั้งตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเอง ขอให้พ้นจากภัยพิบัติ ภัยสงคราม ภัยธรรมชาติ กิเลส อวิชชา เครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ให้ได้ศึกษาสมถวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาธรรมกาย สำเร็จ สมบูรณ์ บริบูรณ์ ในธาตุในธรรม ได้ถึงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ให้ได้เกิดในฤกษ์สร้างบารมี ในตระกูลสัมมาทิฏฐิแต่ฝ่ายเดียว ให้ได้อำนาจสิทธิ ความสำเร็จกิจ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงทุกประการ ท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ บารมีธรรมของหลวงพ่อวัดปากน้ำ อานุภาพของวิชาธรรมกาย พร้อมทั้งบุญกุศลที่เราทั้งหลาย ได้มาบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะ เป็นปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ตลอดจนครอบครัวและสัมพันธชน จงเป็นผู้เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เข้าถึงซึ่งวิชาธรรมกาย ผู้ใดเข้าถึงแล้ว ก็ขอให้เข้าถึงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงเจริญด้วย อายุ ขอให้มีอายุยืนยาวนาน วรรณะ ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะ ขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละ ขอให้พลานามัยแข็งแรง ปฏิภาณ ก็ขอให้มีปัญญารู้แจ้งทั้งทางโลกและทางธรรม คิดสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบแล้วโดยธรรม ขอให้มีความสำเร็จในสิ่งนั้นๆ จงทุกประการ โดยทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเทอญ